ဂေါလကေနေလကေဟာလကေပပဝဲဖောကောတယ်နော်နေရတော့ထီတော်လာတာကတော်လီတနီညိုင်အဝဲမနဲ့ပခဲအောတာကပေါ့နော်ယမောကဖောပေါ့အဝဲမနဲ့တညနော်တဖုညညတဖုညညကခေနော်ဝေလာတဲ့နဖောပေါ့တဲ့လေမ
บ้าดอ
တဲ့တပတ်တော့နော်ဝေလာမနော်တဲ့တော့ရပခေါ်ကွာနော်တဖုညညတဖုညညပပပေါ် เลยปปป พูญญาตาพูญญา แค่พอรับปาเดเมลีเนาะ สวยละแต่เนี่ยเคลีปปป
อันนี้ สักหลุยอันนี้บ้าเลย
你搞要不做的？
嗯，这是好个的。คือสักละท่าหลอดดา
โอเคแล้วว่าเฮียนออื่นแต่ ตญาลอลี่ ตญา บุษาเนาะ ตะกปอตะกปอ เดี๋ยวเราไปได้ ตะบัดดอกเนาะ ตะบัดข้าวมั้ง เราสักขาดอกไปบ่ ကလာတော့လီပပပ ကဲပပဘာဂရချေချေလီနော်ကဖလာတပတ်တော့အိုနမုံနော်ရ
ผ่าหมูนอดีไปเนาะ อาจุนะยอสิ เฮ้ยหมู
နော်
อ่ะ ไปเนาะ
นอเสเคยปะปะ โอ้เนมเอาดาเทเน่เว้ วิตีละเว้ ตะกปอตะกปอพอปออะไร มันเนี่ยตะปุญญะนะปะปะปะ ตาละทีละเปลชะชะเว้ สักดอลลาร์
ตาทีละสีแล้วเดี๋ยวก็ได้ ตัดดอกเบี้ยไว้
จบพอเดี๋ยวเอาละปะปะปะ มีดิปะปะปะ ว้า เนี่ยมพอคือ ตากระป๋อดอลี่เนาะ เดี๋ยวพอปอเวตาพูญญะ เนโมกุย ป้าเดอเวตบ้าดอเนาะเดอเว
สัก
พอคาดอ จบพอเดี๋ยวเอาละ แกปะปะปะ เลยเลย ตาเลยเลยกว่าจุเลจอเดเดชแนลน่ะเว้ย เปิดกว่าเลยตาขาเลยตาเลยกลอเดลอขามาปะปะปะ ภาษาที่ว่าเตียวไว้จาเลยว่ามาไว้จาเลยเนี่ยเลอะจอเดเดชแนลเนี่ยเดปะไว้ นาเกไม่ตัวเลออกก็เดิม ปะชอลแคมราคีพแล้วมา
อ๋อตากระปวดแล้วอ๋อ
ตากระปอตาเดลออดีซอล เนี่ย มองเบลอตาตาละเนาะ
น้องดีๆเจ้าดีๆ
เลยตากระป๋อวิลี่ปุ๊บปุ๊บตากระป๋อเราเด้อ ไงตาพูญญะเนาะ
นั่นเนอะคู่เนี่ย
พอตาพูญญะเดตบาดอเดอเวสคาดอนะปุ๊บปุ๊บ ตาพูญญะกะ กะเค นมุกุย
สุขอดีสุขอดี
ตากระปอตากระปอ เลยนะปุ๊บปุ๊บตาเลยเด้อ เอาไปซอกคาดอเนาะ ซอกคาดอ เลย เอาไปกลอเดลอกคาเนาะ โอ้ตากระปอทาลีน่ะเลย
ต่อตัว
ตากระปอตากระปอลอตีกลาเลย ยาล้อเชิญไง อะไรปุ๊บปุ๊บ
โมตัวโบค่ะ
มาถอดคลอ
ดาอดบดีมั่มชา
ถอดคลอเวลาเดินเลยเงี้ยโตตาเลยเอาไป มันเนี่ยสักขาโตนะ
เวตัวอเด
แกชินออลาเวชกันไง ยาละ
นี่เด้
แกปุ๊บปุ๊บยาลียาลี nó biểu ra mô ở đó bơ bơ nó mà
อันนี้
à ta sa tệ mô nào ở đó
จะปลาตัว แต่ปากปอมอที่ข้าเล่นในป่าเวลาดู
ok khá lấy bà mô
โอ้เลย ใช้ที่บ้านไปอ่ะ
อปะ ตอนนั้น
นี่มันนาคา อ้าวคอ 你做啥多？你都过了。
มียาหรือหันยาหรือ เปิดบ้านเลยเลยยาเรียกไว้
กลับลีดอะไรหน่อย
กับเรียน บุญอ่ะ
ลอตีกลาไป ป่ะบัดชอลคาเมราคอยละปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
แต่เริ่มพอแล้วตัวที่ต้มแซ่กันอ่ะ บ้านเรากันน่ากันเลย နဝဲသူတဲ့လဲတော့
ဝီ
ထော်လာမဝဲသူ
ကဲပပရလာရလာပဲ
ဟာ
เดี๋ยวช่วยข้าตัวเคเด็ด
တော့မရမတော့ခေတဲ့အဲ့တော့မှချွေနေတယ်လား
ဒီတာ
ဒါစီပဲအမ
เลยปปพวกไง ต่อคาดอต่อคาดอ
တော့တာခချေဝညာ အဝဲနဘဖမပါနေခွေ
ငါတော့ဘူးဝဲ
ငါ
တော့မဟာ
လူမနာနေ
我不多做那
အကွာပလပလူဒါလူလာထောက်ပလပလူ
ကလူပဲ
နေမမဝဲလာ
ငါတောင်း
ဝနေချီ
วิตีปปพตับอะไรตับพอปะเนาะพอปะตะปุ่นเนาะเวลาเดิมตะบ้าดอกเนาะเวลาเดิมต่อคาดอกก็เคยแบบให้น้ำมุกุ้ย
ดูบ่
ปปพ ฮัลโหลฮัลโหลอะไรก็เดี๋ยวล็อกอ่ะ
အဝီဝင်းလို့
ว่าวิกอมมา
别了，他个包的嘛。
这么着，去了提下啦，不那个是给了啦，提个了，你马上不了的。
那个บ้านเลย这那我快去来接。
แต่ผลมันรถแต่เสียที่บ่าไว้
จะผมไม่เลยก็วิทอบ่
เอาไปทำไปเลยกัน เอาไปมาม่าหรอครับ
น่าก็เสียกูว่า
เจอเนาะ 这里面不用了，这里人跟，那过来啊，这样就去从我那里玩的话呀。
ว่าปลาเนี่ยจุฬาจุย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 น่ะรอปีนมาอย่างนี้นะเว้ย ดิฉันนำคนรอปีนี่
那反正就在火这这，
把上是吧？
这把这把我把这把这个，
这个跑这个也跑一个跑位子我的了，
啊
这个跑位子我来。ก็ปลูกเคยแบบทูบแล้ว
คือปลูกคลิปไหม
ผมมีอะไรกับปลีมาขี้ขวาปุ๊บ
มันไม่กี่กว่าแล้ว
ขี้ขวาเลย เอาไม่เคลียร์
เอาไปเอาไม่นาน
这个这个。那不大个话，没咋去二不了，我还给了喏不了，你二百不了啦。
เอาแบบน้ำร้อน
我个
อีเนี่ย我来给咱们买过来了。
เราเอาไปวันเนาะ
เอาแบบน้ำร้อนแบบ
อ๋อตัวบ้านน้ำมันเกิดจะเอาไปวันตะเกียบเนาะ แต่น่าชิบะ
บอล
我那个多。
我把那买木头了。
Bisa ono terdon.
我
Meke lagi aku apa
我把我走位，我到我们。
你听到他提过呢？你都大家莫一块钱，爸爸把你外块的可以嘛？
哎呀那，
那他提那他块的就来赔了的，肯定个你老拐回家的。
哇，就这样，不管我。
အမေဝဒထလူတီဝရကဘာမကိုရာကျ ဘာကလာလူဘီ မဲဘာလာဦးယူနာဝဲ
那在路路呢？那两个当了吗？
นี่แหละ
不是他快
啊，你做啥卡都我来喂。啊，这个都来给他个。
我等你，你等你个把啊这钱来付钱。
谢谢谢呀。
他都能办嘞。
我这那那不了，我那都不，快，你头了他，结果我妈妈嘞，头了，给来路来个老太。
Zero zero 都找到了的。
那你没本那把那个带了就我做了做嘛嘛了，对了对了对了对。
แต่เราเติมเงินเลยกัน
我要在家了，这不，你要不要
กรุณาเติมเงินด้วยนะคะ
You better study low.
เตะไปได้เลยก่อนละว่าเดี๋ยวมันน่าตุเป เต็มตาดีเลยตาดีเลย
那跑你到当那。
ไอ้วะโล
ปตะพูญญาคือเราวิปะปะปะนม
จานาสุข้อเดสุข้อเดปะสุข้อเดดูโซนะตอนเนี้ย
你要没我这个排那多多。
ฮะ
<coughs> ทุกคนเดี๋ยวนี้要没我这个排那多多。
แพ้เนี่ยกรอ
那ทุกคน多的。
แกปะปะปะอเมทีวีลีเนาะเดี๋ยว นี่ยเดี๋ยวกะปลีดเลยเว้ย แต่หญายไปอเมดาพูมะเนาะเดี๋ยวจอเดเดเดี๋ยวโมเนาะ แล้วเดล่ะว่าวิตี มันเนี่ยตัวว่าเอาไว้ตับพูญญาเดี๋ยว เอาไว้ปะพอปอว่าเนาะว่าพาจิเลยเนาะว่าเล ปุยพาจิพายะเลยเนาะเคยเดี๋ยวปะหาแกว่าดอว่าปัววิดว่า แต่พูญญาดากะเลยเคยนะเนาะกะเคยนะเลตาดิสอมตเลญาเดี๋ยวกลอญาเนาะ เอาไว้ อันนามูนามูเนาะเอาไว้ตน เนเนเนี่ยนะมีว่าเนตญาเคยเลยวิวิเนาะ เดี๋ยวปะบาจิบเลจิพบะพบะพกเดี๋ยวว่าเรากว่านะเฮ้ยบาว่าไลไม่เกตไลบาไม่เกเนาะเอาไว้ subscribe ไม่เกแต่ subscribe บาไม่ว่าเรากว่าตอนไม่ subscribe ปะเตแกเนาะเดี๋ยวตึกที่ว่าตาวมู คาตัวญาเดี๋ยวแล้วปะเราเดี๋ยวตึกที่ว่าปะเราเดี๋ยวตึกที่ว่าเนาะเดี๋ยวอยู่โชคบาปะกว่าตาพกก็เดี๋ยวที่เราสัตว์ละคิดบลอดบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮัลโหลโชคเค
<laughs>
บ๊ายบาย